มีใครเดินแปลกประหลาดไม่มีโยมก็เดินธรรมดาเดินปกตินะ ดังนั้นไม่เคยเจอพระสูตรเรื่องเอ๊ะเดินจงกรมต้องทำยังไงพระเจ้าไม่ได้บอก แต่ถ้าท่านั่งเนี่ยพระองค์บอก นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบงอขาเข้ามา ตั้งกายตรงด้วยนะ ดำรงสติมั่นหรือดำรงสติเฉพาะหน้า แล้วก็มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อไม่ได้บอกมือมือจะวางยังไงก็ได้ เท้าก็แค่บอกงอขาเข้ามาคู่ขาเข้ามา ไม่ได้บอกว่าขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาหรือมางอขาขัดกันเป็นขัดเพชรอะไรพวกนี้ปรุงแต่งใหม่ นะไม่ต้องสนใจ พอไปปรุงแต่งใหม่อีกพวกก็ต้องขวาทับซ้ายนะซ้ายทับขวาไม่ได้พวกนี้ก็ต้องซ้ายทับขวานะขวาทับซ้ายไม่ได้นั่งทะเลาะกันแล้วไปนั่งทะเลาะเรื่องที่ปรุงแต่งขึ้นมานะ พระองค์บอกเรื่องของอานิสงส์การเดินจงกรม จะเป็นผู้อดทนต่อการทำความเพียรอดทนต่อการเดินทางไกล นะอาหารย่อยง่ายอาพาธน้อยสมาธิอันเกิดจากการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นานนี่คืออานิสงส์ห้าของการเดินจงกรม อย่างอื่นไม่มีแล้ว นะ เพราะนั้นผู้เจ้าก็คงจะทราบแล้วว่าถ้าบอกเดินทุกคนเดินเป็นนะ ก็อย่างที่บอกผู้เจ้า ตรัสในเรื่องการเดินเนี่ยเดินย่องเดินกระโยง ห้ามภิกษุเดินย่องเดินกระโยงในละแวกบ้าน ค่อยๆย่องหรือเดินโยกตัวอะไรอย่างนี้อย่าเดินไกวแขน นะอย่าเดินโคลงตัวโคลงศีรษะ นะเนี่ยผู้เจ้าจะห้ามไว้ก็เดินปกติ นะ ลองไปดูที่ตรัสกับสารีบุตร ว่าผู้เจ้าเนี่ยเคยพวกย่องย่องมาแล้วค่อยๆย่องค่อยๆยกย่างอะไรพวกเนี้ย นะที่เอามาจากพระพระมงพม่าอะไรเนี่ยนะ ไอ้พวกนี้เป็นวัดของเดรัจฉีที่พระเจ้าตรัสไว้ นะเรียกเชกุชิวัตร วัดในความเป็นผู้รังเกียจ บอกสารีบุตร ในวัดสี่อย่างนั้นนี่เป็นเชกุชิวัตรวัดในความเป็นผู้รังเกียจของเรา ดูก่อนสารีบุตรเรานั้นมีสติก้าวขาไปมีสติก้าวขากลับ โดยอาการเท่าที่ความเอ็นดูอ่อนโยนของเราพึงบังเกิดขึ้นแม้ในหยาดแห่งน้ำ ว่า เราอย่าทำสัตว์น้อยๆทั้งหลายที่มีคติไม่เสมอกันให้ลำบากเลยสารีบุตรนี้แลเป็นวัดในความเป็นผู้รังเกียจของเรา ผู้เจ้ากำลังเล่าให้กับพระสารีบุตรว่าพระองค์เคยทำมาหมดแล้วไอ้พวกวัดพวกเนี้ย นะกินอุจจาระปัสสาวะนะ นอนในคอกวัวคอกควายนะนอนทับซากกองกระดูกนะมีหมด เราอาจจะไม่เคย ไปดูที่พระเจ้ากินอุจจาระนะ สารีบุตร เรานั้นโคเหล่าใดออกจากคอกหาคนเลี้ยงไม่ได้ เราก็คลานเข้าไปในที่นั้นถือเอาโคไมของลูกโคน้อยๆที่ยังดื่มนมแม่เป็นอาหารสารีบุตรนะ มูดนะ ปัสสาวะอุจจาระนะคูดนะ ของตนเองยังไม่หมดเพียงใด เราก็ถือเอามูดนะและกริดนั้นเป็นอาหารตลอดกาลเพียงนั้น นะ นั้น พระศาสดากินอุจจาระปัสสาวะวัวควายเป็นอาหารนะ ดูก่อนสารีบุตรนี้แลเป็นมหา วิตโภชนะวัตรของเรา นะ เยอะมากเลยลองไปอ่านดูผู้เจ้าลำบากกว่าเรามาก ไอ้เรานี่แค่มานั่งอ่านคำผู้เจ้านะบ่นนี่โอ้ไม่ได้นะ ผู้เจ้าเนี่ยนั่งบนหนามเดินบนหนาม เอาแค่หนามอันเดียวเนี่ยตำเราก็ยังโอ้โหบ่นนะนะ ผู้เจ้านั่งบนหนามเนี่ยเจอเข้าไปกี่แผลนะ นอนบนหนามเดินบนหนาม ทำผู้เจ้าทำหมด นะ ลองดูซิเป็นยังไงนะก็ไม่สำเร็จนั่งกลางหิมะตลอดแปดวันที่หิมะตกในอินเดีย นั่งกลางแดดตลอดเจ็ดวันนะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราผู้เจ้าลำบากมาหมดแล้วแค่ฟังคำสอนเดินตาม รู้ลมหายใจเข้าออก เจริญอานาปานสติ นะ ขณะนั่งสมาธิเกิดอาการเจ็บปวดในร่างกายอ่านี้บอกแล้วเนาะ ก็เปลี่ยนอิริยาบถไปซะ
ข้อต่อไปนะครับ การการทำอานาปานสติจำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิหลังตรงมือทับกันเสมอหรือไม่ เวลาเดินจงกรมสติควรรู้ที่เท้าเวลาเดินหรือที่ลมหายใจครับ
เมื่อกี้ก็ให้ดูแล้วนอนก็ได้นะ อ่ายืนเดินนั่งนอนได้หมด ต้องนั่งขัดสมาธิไหมผู้เจ้าเรียกนั่งคูขาเข้ามางอขาเข้ามานะ ตั้งกายตรงเนี่ยผู้เจ้าบอกให้ตั้งกายตรง อันไหนที่ผู้เจ้าบอกให้ทำตรงนั้นนะ ดังนั้นพระไปตามป่าตามเขาไม่ได้เดินแบกเก้าอี้ไปด้วยนะก็นั่นแหละ นั่งบนพื้นนั่นแหละหาโคนไม้ ผู้เจ้าบอกหญ้านะพวกหญ้าแห้งมีที่ไหนก็เอามาวางรองไว้ เกล็ดเล็กๆน้อยๆอย่างเนี้ย นะมันทำให้เราทราบว่าเนี่ยอย่างโยมนั่งอาสนะจำเป็นไหมบางคนอย่าไปนั่งอาสนะเดี๋ยวมันนิ่มเกินไปต้องแข็งๆบอกเอาพระสูตรนี้มาเลยผู้เจ้ายังให้เอาหญ้านิ่มๆมาลองก้นได้เลยใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นการนั่งอาสนะไม่ผิดทุกอย่างต้อง มีพระสูตรรองรับนะ เราจะเก็บประเด็นต่างๆเหล่านี้ได้หมดเลยเวลาพระองค์พูดเนี่ยท่านจะสอดใส่เรื่องเล็กน้อยๆเข้าไปหมด มือทับกันไม่เกี่ยวผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติเรื่องมือไม่ได้พูดไว้ นะอยากจะวางมือยังไงก็ได้ นะ เหมือนเดินจงกรมเหมือนกันเมื่อผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติมือในการเดินจงกรมเนี่ยจะวางมือยังไงตามสะดวกนะ อืม ส่วนเวลาเดินจงกรมสติควรอยู่ที่เท้าเวลาเดินหรือที่ลมหายใจ ก็ผู้เจ้าบอกการก้าวไป ก็อยู่ที่หนึ่งการก้าว พระองค์จะมีบอกว่าเดินรู้ว่าเดินรู้แค่ว่าตอนนี้กำลังเดินก็ได้ นะ หรือรู้ว่าก้าวไปถอยกลับนะก้าวแต่ละก้าวก้าวไปรู้แค่นี้การก้าว นะ หรือขณะที่เท้าสัมผัสพื้นเนี่ยเรารู้สึก นะ แต่เราจะรู้ลมหายใจถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะจิตเวลาก้าวรู้การก้าวไปมันก็หลุดไปคิดโน่นคิดนี่อยู่แล้ว ถ้ามันจะหลุดหลุดมาลมหายใจมันก็ยังอยู่ในกาย ไม่ได้หนีไปไหน ยังตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติอยู่อย่างนี้ อืม นะอันนี้ก็
การนั่งสมาธิการเดินจงกรมควรทำอะไรก่อนหลัง การนั่งสมาธิและการเดินจงกรมไม่ต้องใช้คำบริกรรมให้กำหนดรู้ลมหายใจ บทสวดมนต์ บทสวดมนต์เดิมให้วางก่อนใช้บทพุทธวจนะที่เราศรัทธาบทหนึ่งบทใดหรือเปลี่ยนบทก็ได้ใช่หรือไม่ ก่อนนั่งสมาธิและเดินจงกรมควรจะเคลียร์อารมณ์ด้วยการอ่านบทพุทธวจนะใช่หรือไม่ครับ
ไม่ต้องไปเคลียร์อารมณ์อะไรหรอกอยากนั่งก็นั่งเลยเดินก็เดินเลย มีพิธีการเยอะแยะนะ เดี๋ยวบางบอกก่อนนั่งต้องอาบน้ำก่อนปะแป้งอีกหน่อยไหมทำโน่นทำนี่อุ้ยจิปาถาเยอะแยะเนาะเออพิธีการมันเยอะนั่งก็นั่งเลย อยากนั่งอยากเดินก็เดินเลยเนาะ อืม การนั่งสมาธิเดินจงกรมควรทำอะไรก่อนหลังแล้วแต่นะแล้วแต่สะดวกนะ อยากเดินก็เดินอยากนั่งก็นั่งเป็นความเพียรทางจิต นะ การนั่งการเดินไม่ต้องใช้คำบริกรรมให้กำหนดรู้ลมหายใจ เพราะตถาคตไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรม ถ้าโยมหาว่าพระตถาคตเคยสอนเรื่องคำบริกรรมได้ที่ไหนเอามาให้อาตมาดูด้วย นะก็หากันมาแล้วทั้งพระไตรปิฎกไม่มี ที่เป็นพุทธวจนะ ดังนั้นให้พวกคำบริกรรมนี่เสริมแต่งทั้งนั้น นะไปนั่งคิดกันเอง นั้นมีไหมล่ะขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองของคำบริกรรมบริกรรมแล้วเป็นยังไงสามสี่ห้าหกมันก็นั่งปรุงแต่งกันเอง บางคนก็บริกรรมเร็วๆบริกรรมช้าๆมีพุทโธนะเข้าพุทออกโธแล้วเข้าโธออกพุทได้ไหมล่ะอ่าอีกคนน้ำแผงเข้าโธออกพุทนะ อ่ามันก็ปรุงแต่งกันได้ทั้งนั้นนะโยมนะ ยุบหนอพองหนออายุบนะพังพองนะได้ไหมเดี๋ยวมันก็มีคำประหลาดประหลาดเข้าไปอีกอ่ะใช่ไหมอ่าเพราะนั้นอย่าไปบัญญัติอะไรเพิ่ม ปัญญติการบัญญัติยอมผู้เจ้าคนเดียวได้ไหมอาจารย์เธอเป็นผู้เจ้าหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่วางเลยอยู่เฉยๆเป็นสาวกคนเดินตามเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเดินตามผู้เจ้าน่ะดีแล้วอย่าไปขยันคิดเองเข้าใจไหมอ่า บทสวดมนต์ นะเดิมให้วางก่อนนะใช้พุทธวจนะที่เราศรัทธาบทใดบทหนึ่ง นะหรือเปลี่ยนบทก็ได้ใช่ไหมใช่ เพราะพระองค์บอกเองว่า สุตตันตะเหล่าใด ที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ นะไอ้บทอะไรก็ตามที่คนมันแต่งขึ้นใหม่เนี่ย จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอน มีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ก็ศาสดาเราบอกเองอย่าไปฟังนะอ่าอย่าฟังด้วยดีอย่าเงี่ยหูฟังเลยนะอย่าตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงอย่าไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน แล้วเราจะไปคัดง้างคำพระตถาคตศาสดาเราเพื่ออะไร มีประโยชน์อะไร มีประโยชน์เพื่ออาจารย์กอาจารย์ขอ ในปัจจุบันเนี่ยเหรอ หรือมีประโยชน์กับอาจารย์ที่เราศรัทธาแค่เนี่ยเหรออ่ะแล้วผู้เจ้าเราไปวางไว้ไหนอ่ะ ใช่ไหม ในเมื่อพระองค์บอกคำพระองค์เนี่ยไม่มีใครคัดง้างหรือติเตียนได้ นะอาจารย์คนไหนจะมาคัดง้างติเตียนคำตถาคตเนี่ยอยากจะทราบ ใช่ไหม เราเดินตามตรงๆเลย นะ ผู้เจ้าดูถูกสาวกตัวเองหรือเปล่าใช่ก็เพราะรู้ว่าสาวกมันมีความสามารถแค่นี้ มันไม่มีความสามารถในการบัญญัติ พระเจ้าบอกเลยว่าพระอรหันต์ประเภทพระพุทธเจ้าเนี่ยกับพระอรหันต์ทั่วไปเนี่ยมันต่างกันยังไง พระอรหันต์ประเภทพระเจ้าเนี่ยคือ เป็นมัคคัญญูรู้มรรคก่อนเป็นมัคควิทูรู้แจ้งในมรรค เป็นมัคคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรค นะนี่สามอย่าง ที่เป็นความแตกต่าง ส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เป็นมัคคานุคาผู้เดินตามมาในภายหลังเท่านั้น มัคคานุคาแปลว่าผู้เดินตาม ไม่ใช่ผู้บัญญัติอย่ามาบัญญัตินะ เดินตามแค่นั้น นี้แหละเป็นความผิดแปลกแตกต่างกันนี่แหละคือความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างใครตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกษุผู้ปัญญาวิมุตติลูกศิษย์ท่านทั้งหมดเนี่ย ต่างชั้นกับผู้เจ้าอย่างนี้ นะอ่า พระสูตรพวกนี้เราต้องทราบไว้นั่นเนี่ยไม่ทราบปุ๊บจะไปยกสาวกเก่งเทียบชั้นกับผู้เจ้านะไม่มีสิทธินะ อ่า ไม่งั้นพระอรหันต์ก็ยกตัวเป็นใหญ่ขึ้นกำหนดแล้วสิผู้เจ้าจะปกครองพระอรหันต์เป็นพันๆได้ยังไง ใช่ไหมอ่า พระอรหันต์ไปทำผิดเนี่ย ดุด่าว่ากล่าว รับโดยดีหมดนะแก้ไขหมดนะไม่มีใครกล้าคัดง้างพระศาสดา พระธนิยะเนี่ย ทำกุฏิดินเผา ผู้เจ้าเดินมาแต่ไกล เอ๊ะกุฏิใครเนี่ย นะ เป็นดินเผา สาวกก็บอกกุฏิพระธนิยะผู้เจ้าบอกไปทุบซะ ภิกษุก็เดินไปทุบกุฏิพระธนิยะมาพอดีอ้าวทุบกุฏิผมทำไมผู้เจ้าสั่งให้ทุบงั้นเชิญทุบต่อไป อืมไม่มีใครกล้าหรอก พระสารีบุตรเสนอผู้เจ้าบอกพระที่ไปเข้ากับพระเทวทัตเนี่ยนะนะข้าพงว่าสึกมันหมดเลยนะแล้วให้บวชใหม่ นะ อ่าไปเข้ากับพระเทวทัตได้ยังไงแล้วยังเปลี่ยนใจกลับมาหาผู้เจ้า ผู้เจ้าบอกสารีบุตรเธออย่าพอใจการอุปสมบทใหม่ของภิกษุเหล่านั้นเลย ให้ปรับอาบัติตุลใจ เห็นไหม แล้วสารีบุตรกล้าแย้งไหมโอ้ยความคิดผมผมพระอรหันต์นะผู้เจ้านะผมผู้เลิศทางปัญญานะฟังผมบ้างสิมีใครกล้าคัดง้างพระพุทธเจ้าไม่มีไม่มี สารีบุตรมือขวาผู้เจ้ายังไม่กล้าคัดง้างสาวกปัจจุบันเก่งขนาดไหนจะไปคัดง้างคำพระตถาคต เข้าใจไหมโยมต้องเข้าใจนะสาวกคือสาวกพระพุทธเจ้าคือพระเจ้า นะ เมื่อเราเข้าใจฐานะหน้าที่ ของ สองกลุ่มบุคคลนี้ผิดโยมจะเข้าใจผิดไปกันหมดเลย นะแล้วไปเอาสาวกมาเทียบชั้นพระเจ้าไม่ได้แม้แต่คำพูดนิดเดียวก็ไม่ได้ อืม พระภัททลิ แย้งผู้เจ้า นะ ไม่เชิงแย้งแต่ก็เหมือนกับแย้ง ผู้เจ้าจะสั่งให้ภิกษุเนี่ยฉันมื้อเดียว เดิมเนี่ยพระทานสามมื้อบิณฑบาตสามเวลา เช้ากลางวันเย็น ต่อมาผู้เจ้าประชุมสงฆ์สั่งงดมื้ออะไรทราบไหม มื้อเย็นตอบเหมือนกันเลยมื้อกลางวัน นะอ่า ฉันเช้ากับเย็นเห็นนะ เราจะเดาผิดหมดแหละ <laughs> ผู้เจ้างดมื้อกลางวันก่อน ประชุมสงฆ์ครั้งที่สอง สั่งงดมื้อเย็น เหลือเช้ามื้อเดียว อืม พระภัททลิตอบว่าไงข้าพงทำไม่ได้ อืม ก็ไม่เชิงคัดง้างนะแต่บอกเขาทำไม่ได้แล้วเขาไม่ทำพระเจ้าบอกอ้าวภัททลิถ้างั้นเธอเอาอาหารมื้อเช้า ที่บิณฑบาตได้เนี่ย ไปฉันในตอนสายก็ได้ อนุโลมให้ ภัททลิก็บอกข้าพงทำไม่ได้ เป็นโยมเป็นผู้เจ้าจะทำยังไง นะ ผู้เจ้าก็ลุกจากอาสนะหนีไปเลย ไอ้บ้านี่สอนไม่ได้แล้ว นะอ่า นี่คัดง้างนะคัดง้างคำตถาคตนี่อย่างนี้เห็นนะอืม ภิกษุทั้งหลายก็ ก็เลยบอกภัททลิ กล้าดียังไงไป ขัดแย้งผู้เจ้าเนี่ยนะ บอกไปขอขมาผู้เจ้าซะ ภัททลิสำนึกได้ก็เลยไปขอขมาผู้เจ้า ผู้เจ้าก็เลยถามภัททลิเนี่ยเธอเป็นอริบุคคลขั้นโสดาสกิทาคาอนาคาพระอรหันต์บ้างไหม ภัททลิบอกยังไม่ได้เป็นเลย นั่นแหละ อริบุคคลขั้นโสดาสกิทาคาอนาคาพระอรหันต์เนี่ย แม้ตถาคตจะก้าวเท้าลงไปในหล่มโคลนเขาก็จะก้าวตามอย่างไม่มีข้อสงสัยเขาจะไม่สงสัยเคลือบแคลงในตถาคต โยมจะสงสัยเคลือบแคลงในคำพูดของพระเจ้าไม่ได้เลย เพราะคำของพระองค์เนี่ยมีเหตุมีผลหมด ดังนั้นเวลา โยมถามคำถามอาจารย์คึกฤทธิ์พูดอย่างนี้โยมอย่าพูดอย่างนี้โยมต้องพูดตถาคตพูดอย่างนี้หมายถึงอะไร อย่างน้อยโยมจะได้รู้ว่าโยมกำลังคัดง้างคำพระพุทธเจ้า โยมจะได้ใช้ปัญญาหน่อย นะคิดเอ มันไม่ตรงกับความคิดเราเนี่ย มันจะทำยังไงนาะใช่ไหมอ่าผู้เจ้ามีแง่มุมอะไร เพราะจริงๆคำพูดของสาวกเนี่ย นะ คำสอนสาวกมันไม่มีนะ อย่างนั้นเดี๋ยวนี้ที่มีคำสอนอาจารย์นั้นอาจารย์นี้มันมีไม่ได้หรอก ในครั้งพุทธกาลไม่มีคำสอนสาวกคำสอนสารีบุตรคำสอนโมคคัลลานะไม่มี เขาเอาคำพระพุทธเจ้ามาสอน ใครจะถามอะไรพระอานนท์เนี่ยพระอานนท์ตถาตถาคตพูดว่าอย่างนี้ สารีบุตรไปถามอัสสชิอัสสชิบอกตถาคตพูดอย่างนี้ ภารทวาชะมีกษัตริย์มาถาม ภารทวาชะบอกตถาคตพูดอย่างนี้ กษัตริย์จะถามมากี่คำถามก็ตามตถาคตพูดว่าอย่างนี้ เห็นไหม อ่าต้องอย่างนี้ คือสาวกที่ถูกต้องเป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคตอืม ลองไปดูที่เป็นทายาทแห่งธรรม เราไม่ได้เป็นทายาทแห่งธรรมะของ นายกนายขออาจารย์กอาจารย์ขอนะ แต่เป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคต นั้น พระองค์ตรัสกับภารทวาชากวาเสตตะเนี่ย นะ บอกถ้าเขาถามว่าพวกเธอเป็นใคร โยมมาถามอาตมาว่าพวกท่านเป็นใคร นะอืม ภิกษุจะต้องตอบว่าเราคือสมณะศากยะปุตติยะ ปุตติยะก็คือบุตร นะ สมณะก็คือนักบวช ศากยะก็คือตระกูลของพระเจ้า เป็นบุตรของนักบวชในศากยะตระกูล แต่ก่อนมันมีหลายกลุ่มนี่กลุ่มสัญชัยปริพาชกกลุ่มชฎิลสามพี่น้องกลุ่มโน่นกลุ่มนี้โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย นะ พระสูตรนี้ยาวแต่สนุกนะ เพราะว่าเศรษฐกับภารทวาชะเขาจะ มีข้อสงสัยเยอะเขาเป็นลูกศิษย์ของพราหมณ์ไตรเพศ ต่างคนต่างมีอาจารย์ตัวเองแต่ความเห็นไม่ลงกันอาจารย์ที่เป็นพราหมณ์ก็มีความเห็นไม่ลงกัน ลูกศิษย์สองคนนี้เลยมาถามพระเจ้าแล้วพระเจ้ามีความเห็นยังไงนะอ่า ตั้งแต่ความเห็นในเรื่องกรรม นะซึ่งเขาบอกว่า กรรมเนี่ย ลูกศิษย์คนหนึ่งบอกว่า กรรมเกิดเพราะชาติเอ่อพราหมณ์เป็นพราหมณ์เพราะชาติ นะ อีกคนบอกว่าเป็นพราหมณ์เพราะกรรม เขาเลยมาถามพระเจ้าว่าตกลงคนเราเนี่ยเป็นพราหมณ์เพราะชาติหรือเพราะกรรมกันแน่ นะ พระเจ้าก็ไล่มาตั้งแต่นี่เลย เรื่องต้นไม้เนี่ย กำเนิดของต้นไม้เนี่ย ว่าเราเรียกไม้เถาไม้เลื้อยไม้ยืนต้นอะไรเนี่ยเพราะอะไร ก็เพราะชาติกำเนิดของมัน นะ สัตว์เดรัจฉานก็เหมือนกัน พวกสัตว์สี่เท้าสัตว์สองเท้าสัตว์ที่เอาอกเดินนะไอ้พวกนี้ก็เรียกชื่อตามชาติกำเนิด นะ แต่มนุษย์เนี่ยไม่มี เรียกตามชาติกำเนิดไม่มี เรียกต่างกันเพราะชื่อต่างกันเพราะว่าอาชีพอย่างนี้อ่าพุทธเจ้าก็ไล่บัญญัติบัญญัติบัญญัติมา จนกระทั่งบัญญัติเรื่องพราหมณ์พุทธเจ้าก็บัญญัติคำว่าพราหมณ์เหมือนกัน ดังนั้นคำว่าพราหมณ์ในพุทธศาสนา ก็มีความหมายของเราเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าพราหมณ์คือ นุ่งห่มขาวมีมวยผมอะไรอย่างที่เขาทำกัน นะ นั้นพราหมณ์ในพุทธศาสนาก็คือผู้ที่รู้อริยสัจสี่ผู้ที่หลุดพ้นผู้ที่ละราคะโทสะโมหะได้ผู้ที่รู้มรรคมีองค์แปด พระสูตรนี้ก็น่าอ่านนะ เราจะได้ความรู้ต่างๆมากมาย ดังนั้นเขาก็ถามพระศาสดาเหมือนกันนะ ผู้เจ้าก็เลย บอกสอนพวกนี้แล้วต่อมาวาเสฏฐกภารทวาชะ ก็เลยมีศรัทธาในตถาคตก็เลยมาบวช และทั้งสองคนนี้ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน อย่างภารทวาชะก็เป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์มากเดินมักจะเดินคู่ไปกับพระโมคคัลลานะอืม ทีนี้ มาถึงเรื่องของการเป็นทายาทโดยธรรมเห็นนะ เมื่อเขาถามว่าพวกเธอเป็นใครท่านเป็นใครเราเป็นสมณะสักยปุตติยะ อันหนึ่งศรัทธาของผู้ใดแลตั้งมั่นในตถาคต ฝังลงรากแล้วดำรงอยู่ได้มั่นคงอันสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหม ไม่มีสมณะคนใดพราหมณ์คนใด มารพรหมนะเทวดาหรือใครๆในโลกก็ตามไม่ชักนำไปทางอื่นได้ ไม่มีใครชักนำศรัทธาดึงศรัทธาของโยมออกไปจากตถาคตได้ นั่นแหละเรียกว่าศรัทธาอันหยั่งลงมั่น นะ ผู้นั้นควรที่จะกล่าวอย่างนี้ว่าเราเป็นบุตรเป็นโอรสเกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมนะเป็นทายาทโดยธรรม นะ เราอาจจะเห็นคำหนึ่งว่าธรรมกาย นะ ธรรมกายโผล่ขึ้นมาแล้ว คำนี้มีในพระสูตรเดียวคือพระสูตรนี้ที่เป็นพุทธวจนะ นะที่เหลือไม่ใช่พุทธวจนะ ในพระสูตรนี้ที่เป็นพุทธวจนะ คืออะไร เป็นชื่อ ของพระพุทธเจ้าเป็นคำแทนชื่อพระพุทธเจ้า มีต่อว่าพรหมกายธรรมพูดพรหมพูดนี้เป็นคำสำหรับใช้เรียกแทนชื่อตถาคต ไม่ใช่ชื่อมรรควิธีดังนั้นมรรควิธีธรรมกายไม่มี ไม่มีในพระสูตรไหนสักพระสูตรหนึ่งนะ บัญญัติเองพูดขึ้นเอง นะ เพราะนั้นไม่มีในคำพระศาสดาตถาคตตรัสเรื่องธรรมกายมีพระสูตรเดียวคือพระสูตรนี้ที่เป็นพุทธวจนะ แต่ถ้าไม่ใช่พุทธวจนะนั่นคือแต่งเองนะมีเยอะนะ นั้นลองใช้โปรแกรมสแกนหาดูอีกทีนะลองดูซิว่า หาคำว่าธรรมกายให้เขาดูว่าธรรมกายมีไหมนะ เราไปสืบค้นใน พระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับสยามรัฐนะพอคีย์คำว่าธรรมกายนะอ่ามันจะขึ้นมาว่ามีอะไรบ้าง เราไล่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 ดูไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ย นะที่เป็นพุทธวจนะก็จะมีพระสูตรเดียวคือพระสูตรเมื่อกี้เท่านั้น ที่เหลือเนี่ยจะเป็นของสาวกภาษิตนะ นี่ก็คือพระสูตรนี้ในฉบับสยามรัฐนะอ่า เพราะคำว่าธรรมกายพรหมกายธรรมพูดพรหมพูด นี่ชื่อแปลกๆนะเนี่ยธรรมพูดเนี่ยอีกหน่อยคงจะมีคนเอามาเป็นมรรควิธี พรหมพูดอีกเนี่ยยังมีอีกหลายคำนะที่เป็นคำแปลกๆเดี๋ยวนี้ชอบหาอะไรแปลกๆมา เช่นยกคำว่าปริวาส เราไม่ค่อยรู้จักคำว่าปริวาสเขาก็เอามาจัดเป็นงานบุญงานกุศล แต่จริงๆปริวาสเป็นเรื่องของพระที่กระทำผิดหนักนะต้องความผิดหนัก แล้วต้องการแก้ นะเพราะว่าปรงด้วยวาจาไม่ได้ ก็เลยมาจัดพิธีปริวาสกัน เท่ากับว่าพระที่มาเนี่ยเป็นพระต้องความผิดทั้งนั้นต้องอาบัติทั้งนั้น ถามว่าได้อานิสงส์มากไหมไม่ได้มาก เพราะว่าเป็นพระที่ทุศีลนะแต่ก็ยังดีที่มีเจตนาอยากจะแก้ไข แต่ก็แก้ไขกันไม่ค่อยถูกต้องอีกเหมือนกัน เพราะจริงๆแล้วผู้ที่เข้าปริวาสคือผู้ที่ปกปิดความผิดไว้ เมื่อผู้ที่ปกปิดความผิดหนักเอาไว้ผู้เจ้าบอกจะต้องอยู่ปริวาสสิ้นวันเท่าที่ปกปิดไว้นั้น ดังนั้นปิดไว้ หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนก็ต้องอยู่ปริวาสสองเดือนสามเดือน ตามที่ตนเองปกปิดแต่มาอยู่ปริวาสกันเจ็ดวันสิบวันแล้วก็จบกันไป ไม่ใช่ละนะ จัดเป็นแบบ เป็นพิธีกรรมอะไรขึ้นมาเฉยๆให้มัน ดูดีนะแล้วก็ หาคนมาทำบุญอย่างนี้เลยกลายเป็นงานปฏิบัติธรรมไปเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะ นั้นเขาอาศัยความที่ไม่รู้ของชาวพุทธเนี่ยก็ จัดงานต่างๆยกคำพุทธเจ้าแปลกๆขึ้นมาเรื่อยๆอาตมาก็เลยบอกระวังเนี่ยมีเดี๋ยวอีกหน่อยมี มรรควิธีธรรมพูดนะพรหมพูดขึ้นมาเนี่ยนี่เอาธรรมกายมาเป็นมรรควิธีละ ซึ่งพุทธเจ้าไม่เคยบัญญัตินะ <coughs> ก็จะเอานี่แหละพุทธวจนะเนี่ยมาตีแผ่ให้โยมนะอืมจะได้ หูตาสว่างหน่อยนะอ่า ไม่งั้นไม่มีใครกล้ามาบอกไง เพราะว่าพระก็เกรงใจกันโอ้นี่ก็สำนักใหญ่นี่ก็เจ้าคุณนี่ก็ไอ้โนนไอ้นี่ไม่กล้าพูด ส่วนในพวกมียศก็ยิ่งไม่กล้าพูดเลยเดี๋ยวยศหลุดใช่ไหมอ่าเอาแบบไม่มียศเนี่ยกล้าพูดดินะอ่า แล้วก็พูดพูดไปแล้วแต่เราพูดตามพระพุทธเจ้า นะอ่า ไม่มีใครคัดง้างได้อย่าไปพูดเองแล้วกันระวังตัวเองอย่าพูดเอง <laughs> พูดปุ๊บต้องขึ้นจอให้ดูว่าเป็นคำพระเจ้าทั้งหมดนะอ่า